มากินกาแฟ ไว้กินกาแฟ สวยอะ ครับผม อันมาหายิ่งกระต่าย เขาป่าเขาดง <laughs> หายิ่งกระต่าย <laughs> แต่ว่าแบบ เจอบรรยากาศแบบสวยมากนะ ขับรถมาเรื่อยๆนะครับผมก็เลยแวะพักรถเลยแวะเล่นเรื่อยๆนะครับผมเนาะ แวะเล่นแวะดู ทุ่งข้าวทุ่งนา โอ้หน้ามีต้นตาล ครับทุ่งนาเขาเจ้านะครับผมมีต้นตาลสวยๆ ข่อยปวดเหี่ยวข่อยได้แวะหาหมองเหี่ยวซื้อดอกว่า อันนี้เป็นยามเย็นนะครับโชคดีวันนี้ขับรถมาไม่มีฝนนะ ขับรถมาก็ ไม่มีฝน แต่ว่าค่อยปวดเยี่ยวค่อยก็เลยจอดรถ ทำทามาหาถ่ายคลิป <laughs> ทำทามาหาถ่ายคลิปแล้วก็ เงียวซื่อๆครับผม โอ้ โอ้โหบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศดีมากข้าวกำลังออกรวงเลย อันนี้เป็นถนน เอ็ม หก เส้นใหม่นะ ก็คือเปิดใช้แต่ว่าผมก็ ขาออกมันก็จะวิ่งเส้นนี้อยู่แล้วนะครับผมเส้นนี้มันก็จะเริ่มตั้งแต่อำเภอโนนสูงนะ เส้นนี้จะเริ่มตั้งแต่อำเภอโนนสูงนะครับผมเนาะ <coughs> เป็นถนน เอ็ม หก นะครับเปิดเพิ่มเติม นะครับ เอ็ม หก มามาลงอำเภอโนนสูงนะ นะครับ เอ็ม หก มามาลงอำเภอโนนสูงนะครับผมเนาะ แต่ก่อนนี้จะลงแค่อำเภอเมืองตอนนี้มันก็ถนนเส้นนี้มันจะมาได้เฉพาะขา ขากลับนะครับกับคนที่รู้เส้นทางแค่นั้นนะครับผมเขาเข้าในเปิดเป็นทางการนะ แต่ว่าตอนนี้เปิดแล้วรถกำลังแล่นหลาย ถนนเส้นใหม่ นะครับผมโอ้ยรวงข้าวกันข้าวกำลังออกรวง อันนี้หญ้าก็ขึ้นเต็ม ครับ <coughs> น้องเชฟนะครับผมนี่ ยานยนต์คู่ใจออกเดินทาง มื้อนี้เบิดมือกับบ่มีคลิปนะครับผมเนาะ ไม่มีคลิปเมื่อวานก็ลงคลิปเก่า วันนี้ก็ นี่แหละคลิปใหม่ นะครับคลิปใหม่ พักผ่อนพักรถไปด้วยนะครับผม เราก็ได้พักรถพักเหนื่อยของเราไปด้วยนะครับผมกับแวะ แวะนำทางไปเรื่อยนะครับผมเนาะ กับบ่มีหยังดอก แวะตามทางไปเรื่อย <coughs> ถนนเส้นนี้มันกำลังพัฒนานะครับผมเส้นนี้ก็ มันจะมีแต่ทุ่งนา ขี่ม้าลัดมาขี่ลัดล้อไม้เลยไม่ได้ทงให้ทงหน้าก็จะโอ้บรรยากาศดีครับครับพี่น้องเอ้ย <coughs> เป็นถนนที่แบบ อันนี้ก็ถือถือโอกาสพักรถไปด้วยนะ ก็คือ ขับนานๆแล้วเครื่องมันจะร้อนล้อจะร้อนนะครับผม พักล้อโอ้ย อย่างข่อยมันก็สิไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยางข่อยมันไปเบิดแล้วเนี่ย อืมยางรถก็ไปหมดแล้ว อืมเบิดงบประมาณแล้ว ดอกยางไปหมดแล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับไม่เร่งไม่รีบ พระอาทิตย์กำลังออกมา บรรยากาศนะครับผมเนาะ หลังจากแวะไปเรื่อย <coughs> อืม หลังจากที่เราขับรถมาเรื่อยๆแวะพักมาเรื่อยๆ ตามทาง ก็สิได้เห็นบรรยากาศสวยๆครับผม คือ ขอบอกซื่อ ปกติธรรมดาถ้าขับจากโคราช <coughs> ขับจากโคราชนะ ไปหาอุดรบ้านค่อยนี่ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าชั่วโมงนะ <coughs> ห้าชั่วโมงได้ป่าวะ แบบ ขับรถตลอดเนี่ยห้าชั่วโมง เออ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนี่แหละประมาณสามสี่ชั่วโมงนี่แหละ จากโคราชถึงอุดร สามสี่ชั่วโมงแต่นี่ค่อยขับมาตั้งแต่เก้าโมงเช้า จนถึงสี่โมงแรงสี่ห้าโมงแรงอะนะ คอยหันได้ฮอดใจอยู่ นะครับผมบรรยากาศโอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลี บรรยากาศมักบรรยากาศบ้านเพิ่นเด้ อืมตรงไงตรงหน้าไหม มันกว้างจริงนะเอฟซีพูนสุดลูกหูลูกตา กว้างขวาง บรรยากาศ <coughs> คือค่อยมารอบนี้ค่อยเข้าทางนี้ได้นะครับผม เข้า เอ็ม หก ก่อนถึงก่อนเข้าเมืองโคราชนะ เข้า เอ็ม หก ก่อนเข้าเมืองโคราช ปกติแล้วก็จะเป็นเส้นรอบเมืองโคราชเนาะ เราเข้า เอ็ม หก เนาะ อ่า จะอยู่เส้นถนนรอบเมืองโคราชนะ อืม พูนทงไฮทงหน้าคนอยู่ คนยางอยู่กลางทงพูน อืม เห็นคนยางอยู่กลางทงคนพี่น้องเลย นะครับ แวะพักไปเรื่อย พักห้านาทีสิบนาทีพักรถไปเรื่อยนะครับผมเนาะ คือ รถเราก็ นะครับผมตามสมรรถนะมันแหละ อืม ก็ไปรับน้องต้นอ้อกลับมาก็จะใช้เวลาสองวันเหมือนกันนี่แหละเออ เออคอยกาสิใช้เวลาสองมือกันนี่แหละการเดินทางคอยสิเดินทางเรื่อยๆครับผม ไม่เร่งไม่รีบขับไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ เนี่ยครับผมกับน้องเชฟคู่ใจ โอ้ เอ่อไปเรื่อยๆกับน้องเชฟคู่ใจนะครับผม สุดยอด โอ้ ก็เจ้ารถแล่นหลายอยู่ด้วยเนาะ รถเยอะอยู่นะ รถวิ่งไปวิ่งมาเยอะอยู่ ค่อยก็แวะของค่อยไปเรื่อยนะครับผมดูธรรมชาติดูอะไรไปเรื่อยแหละไปบัดนี้เฮาเดินทางต่อ